ตอนนี้เราเดินทางไปเส้นไหนเนี่ย
เราวิ่งเส้นตอนนี้เราออกจากมาบข่าเดี๋ยวเราไปแยกมาบข่าแล้วก็วิ่งถนนสุขุมวิทแล้วเราก็ตรงยาวเลยครับไปที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ก่อนแล้วเลี้ยวซ้ายตรงแยกสิริกิติ์
อ๋อเลี้ยวซ้ายตรงแยกเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
วันนี้อากาศดีไหมครับ
โอ้ผมว่าวันนี้ทะเลน่าจะเรียบนะครับจากที่ดูพยากรณ์อากาศมาแล้ว
ฮะ
โอเคเลย
แต่เมื่อคืนฝนตกนะ
โอ้โหหนักมาก
หนักมาก
<laughs> แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างโอเค
มีผลต่อปลาไหมถ้าฝนตกเมื่อคืน
ผมว่าไม่มีผลครับไม่มีผลใช่
ไม่มีผลนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอุ้มลัคกี้ฟิชระยองนะครับวันนี้เราก็มาตกปลากันที่แสมสารนะครับ วันนี้เราจะมาตกเกมปลาเล็กกันเป็นเกมปลาเก๋านะครับจะมีใช้เหยื่อยางเหยื่อปลั๊กแล้วก็จะมีตกหมึกด้วยเดี๋ยววันนี้เราผลงานจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาคอยดูกันสำหรับทริปนี้นะครับเราไม่ได้มากันแค่ทีมลัคกี้ฟิชระยองนะครับแต่เราได้เชิญทีม ผมเรียกว่าโปรเจ้าถิ่นแล้วกันเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็ชำนาญเส้นทางนี้เป็นอย่างดีครับรับรองว่าวันนี้ได้สนุกแน่นอนแต่เขาจะเป็นใครเดี๋ยวรอติดตามครับ มาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ที่เราใช้กันในวันนี้นะครับวันนี้เราใช้ คันความยาวขนาดประมาณ66ฟุตนะครับวันนี้ผมเลือกคันเวท87นะครับวันนี้ที่เอามาใช้วันนี้นะครับกับรอกเบอร์ 2005 แล้วก็ใช้สาย PE 2ครับเพื่อทำระยะนิดนึง นะครับรับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอนครับรอติดตามชมครับ
ที่เรากำลังมุ่งหน้าไปไหนครับ
ไป หาพี่ที่รออยู่ข้างหน้าครับตอนนี้เขารออยู่ข้างหน้าแล้ว
ไปตอนนี้แล้วตกบริเวณเกาะป่ะ
ใช่ครับตอนนี้เขาอยู่ที่เกาะจุฬาครับ
เมื่อกี้มีเห็นกระซิบมาบอกว่าโดนต่อทั้งตัวสองตัว
ใช่โทรมาปั่นหุ้นใหญ่เลยเมื่อกี้บอกว่าโดนแล้วโดน2ตัวแล้ว
ลักษณะเหมือนเป็นปลาอะไรฮะ
เขาบอกว่าเป็นสลากกับประสาก
ปลาสากครับ
แต่ผมว่าขี้โม้
อ๋อครับเดี๋ยวไปดูนะ
ถ้าไม่มีตัวแสดงว่าโม้ครับ
โอเคครับโอเค
ถ้าไม่ใช่คนไป
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวแรกฮะอันนี้เปิดเกมด้วยเป็นเหยื่อชนิดไหนฮะ
เป็นปลั๊กครับผม
เป็นปลั๊ก
ปลั๊ก
ดำลึกไหมฮะ
ลึกประมาณ4 เมตร 5 เมตร
ลักษณะ action จะเป็นแบบไหน
จะสายครับ
สาย เดี๋ยวเราไปดู action กันนะ วันนี้สภาพอากาศเป็นไงบ้าง
ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างโอเคเลยครับไม่ร้อนมาก
นะ
ทะเลเรียบ
ทะเลสงบเงียบนิ่งดีนะ
ใช่ครับ
ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับกับพี่ที่ผมบอกว่าสุดยอดคนนี้ไม่ธรรมดาแห่งแสมสารครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่เริ่มจากคนนู้นก่อน
สวัสดีครับผมก๊อปป้าเกม10ครับ
ครับ พี่
สวัสดีครับ ผมโป๊บนะครับโป๊บนาปาแต่นิสานเฟซบุ๊กครับ
ครับ อีกคน
ครับสวัสดีครับ ผมทูนลักกี้ฟิตครับ
อ้าว
โชว์ผลงานหน่อยครับ
หนีมาแต่เช้าไหนดูไหนขอดูผลงานหน่อย
โอ้โห ไม่อยากจะบอก
เมื่อเช้านะครับถ้าเครื่องเรือผมไม่เสียนะครับไม่ได้กินครับทีมนี้ผมบอกเลย อันไหนฝีมือใครครับไอ้สลับฝีมือใครครับ
ตลาดนี่ฝีมือนี่ครับนักกอล์ฟ
นักกอล์ฟ
นี่นะครับจากเหยื่อตัวนี้ครับจากเหยื่อตัวนี้
สามผมครับ
ขอ
โอเค
ประมาณสัก4 โลกว่า
โอ้ใหญ่นะ
สี่ครับ
โอเคครับ พี่ตกปลามากี่ปีแล้ว
ก็ถ้าเริ่มแรก ๆ เลยก็ตั้งแต่เด็ก ๆ ครับประมาณ 4-5 ขวบ แต่ว่าถ้าอุปกรณ์
อ่า
สากลเนี่ยก็ประมาณสักประมาณม.1 ม.2 นะครับ อายุประมาณ 12
อืม
ตอนนี้ 27ละ
เริ่ม เริ่มหลงใหลในการตกปลาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คือ ในประสบการณ์พี่ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ปลาตัวไหนที่พี่ภูมิใจมากที่สุดปลาประเภทไหน
ที่แสมสารเนี่ยครับวันนั้นคือจะเป็นตอนที่ลงเรือตกปลาทะเลกันอยู่
ครับ
นะครับ แล้วก็ มันจะมีปลาเป็นปลากระเบน
กระเบน
มากินเบ็ด ซึ่งทุกคนบนเรือหลับหมดเหลือผมอยู่คนเดียวนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ผมอัด ตั้งแต่ประมาณตี 4อะ จนถึง6 โมงเช้าอ่ะ
โอ้
แล้วก็ผลสุดท้ายมันก็จะมากบดานอยู่ใต้เรือครับแล้วก็ขาดไปไม่ได้ตัว
ครับ อืม
ตัวนั้นคือประทับใจที่สุดแล้ว
คือคาดว่าประมาณสักกี่โลครับพอเห็นตัวไหมฮะ
น่าจะประมาณ70
70เลยเหรอฮะ
ไม่เห็นตัวเลยไม่มีโอกาสเห็นตัวเลยครับไม่มีโอกาสเห็นตะกั่วด้วยซ้ำ
อ๋อ อ๋อเป็นกระเบนน้ำเค็มนะ
ใช่ครับอยู่ตรงข้างหน้านะครับข้างหน้าบ่อแรด
อ๋อครับ
น้ำตื้นๆนี่เองครับ ตรงนี้เอง
อืมครับ โอเคครับ ส่วนใหญ่พี่จะถนัดเป็นสไตล์ไหนครับการตกปลาเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเล่นทุกประเภทนะครับแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็คือตามกระแสก็คือจะมาเน้นพวกเหยื่อปลอม
ครับ อ่าฮะ
นะครับเน้นพวกเหยื่อปลอมเยอะ
เหยื่อปลอม ครับ เหยื่อปลอมแล้วก็สไตล์แบบเท็กซัส
อ่า
เขาเรียกเท็กซัสป่ะฮะ
เท็กซัสพวกหนอนยางปลาช่อนพวกนี้ก็เล่นครับ
ทุกชนิดเลยตรง
ครับ
เล่นหมด
นี้มา
อย่าง
แต่ช่วงเวลา
ครับผม โอเคพี่ตกปลามากี่ปีแล้วฮะ
ครับผมตกมาก็ ถ้านับจริงๆก็ตั้งแต่จำความได้ฮะใช้เบ็ดไม้ไผ่ตก
ฮะ อ่า
ปลาหมอ
อ่าฮะ
พวกปลาฉลาดอะไรเงี้ยพวกนี้ฮะตั้งแต่เด็กแล้วเป็นการชื่นชอบตั้งแต่เด็ก
รวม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 ๆกี่ปีวะเอาปัจจุบันเลย ตั้งแต่อดีตปัจจุบัน
รวมๆจริงๆถ้าแบบเป็นกิจจักรลักษณะน่าจะอยู่ประมาณสักเกือบ20 ปีครับ
20 ปีนะฮะ คือแล้ว มีปลาอะไรที่พี่ประทับใจครับใน
ถ้าเป็นปลาน้ำเค็มนะครับหน้าปลาน้ำเค็มน่าจะเป็นปลาสละนะครับ
ความทรงจำเนี่ย ปลาสละเคยได้ใหญ่สุดกี่กิโลอะ
ครับผม ได้ใหญ่สุด12 กิโลครับ
12 กิโล
12 กิโล
อ๋อครับ
ได้ทั้งหมด12 กิโล
แล้วสไตล์ที่เล่นนี่เป็นสไตล์แบบไหนที่ชอบ
ก็ขอให้เป็นจำพวกเหยื่อปลอมครับ
เหยื่อปลอม
เล่นตกทุกชนิดนะที่เป็นการใช้เหยื่อปลอมจะเป็นอะไรที่ชื่นชอบมาก
อ๋อ ครับผม
แต่ก่อนจะตกลำตกเหยื่อสดแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนละมาเหยื่อปลอมอย่างเดียว
อ่า ครับ
ครับ
ณบริเวณนี้นี่
พูดเลยที่ตามตกใกล้เรือเลย
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นฤดูเนี้ยช่วงเนี้ยปลาอะไรจะออกบ่อย
ถ้าช่วงนี้นะครับ ให้ดีที่สุดจะเป็นพวกปลาสละปลาสากนะครับแล้วก็เป็นพวกมงกับมงพร้าวจะมี
ๆกระมง
มาทีนะฮะนานๆที
ครับ
แล้วก็เป็นพวกปลาไล่เหยื่อทั่วๆไปครับ
อืมอย่างปลาที่ได้เมื่อกี้ก็
ครับ
ได้ที่นี่นะเมื่อกี้นะ
ได้ที่นี่ครับได้ที่นี่เป็นปลาสละกับปลาสากครับจะค่อนข้างชุมในเขตนี้ครับ
สละครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ลักษณะการกินของปลานี่จะกินเป็นลักษณะไหนเมื่อกี้ที่พี่บอกนะ
ก็เราสังเกตดีจะเห็นตรงเกลียวน้ำนะครับ ตรงข้างหินก้อนนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
จะเป็นเกลียวน้ำคือเป็นส่วนที่กระแสน้ำมันไหลผ่าน
อ่า ครับ
ตรงนั้นจะเป็นคล้ายๆกับกระแสน้ำที่เป็นกระแสน้ำแรงนะครับกระแสน้ำวนแล้วก็
ครับ
ปลาใหญ่มันจะไปดักกินปลาเล็กอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะครับเหมือนกับปลาเล็กมันก็รวมฝูงรวมฝูงปลาใหญ่ก็ใช้
ครับ
ช่วงก้อนหินหรือว่ากระแสน้ำเนี่ยค่อยๆลัดเลาะลัดเลาะเพื่อไปดักกิน
อ่าฮะ อ๋อ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ที่โดนก็คือจะโดนคือเราตีผ่านตรงเกลียวน้ำครับแล้วก็กระตุกลากลากลากมา
ครับ อ๋อ
มีสองกรณีคือกัดตรงในเกลียวน้ำเลยกับตามออกมากัดด้านนอก
ครับ
ครับ
คือลักษณะต้องดูลักษณะเกลียวน้ำไหลไม่เป็นที่ไหนก็ช่างเราต้องลักษณะดูอ่านหน้าน้ำก่อนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับดูทางน้ำก่อน
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
เจ้าเรือมาลงเหรอ ฮะ
คุณอินสปิวเขาก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการ เขาก็เลยขอทุนเข้ามาลง โอ้ลืมเอามา
ตอนนี้เราจะใช้เหยื่อประเภทไหนพี่
ตัวนี้จะเป็นกุ้งสำหรับตกหมึกนะครับ
อ๋อครับ
ครับจะเป็นกุ้งตกหมึก ตัวนี้ขนาด 2.5 นะครับ
ครับ
อันนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นของ ไพโอเนียนะครับยี่ห้อไพโอเนีย
ครับครับ
ครับ ยี่ห้อนี้นะครับรุ่นออโรราครับข้อดีของเหยื่อตัวนี้ก็คือว่าเขาจะเป็นเหยื่อที่จมน้ำช้า
ครับ ครับ
เราสังเกตดีตรงนี้จะเป็นแนวน้ำตื้นทั้งหมดนะครับเป็นแนวน้ำตื้นทั้งหมดเพราะฉะนั้นเหยื่อที่จมเร็วเกินไปเนี่ยก็จะเสี่ยงติดหินได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า
ครับ ครับ คือตัวนี้จะใช้ดีกับอะไรครับพวกหมึกอะครับ
เป็นหมึกครับเป็นหมึกทั้งหมึกหอมหมึกกล้วยหมึกกระดองพวกนี้ได้หมดครับ
โอเคครับเดี๋ยว ลักษณะนี้เขาเรียกแบบเขาเรียกการ action เหรอครับช่าง
จิกครับ
jig
ครับ
ครับ กี่ทีครับพี่ลักษณะต่อครั้ง
ก็แล้วแต่อารมณ์เราอะครับ
อ่า
ทีสองทีสามทีแล้วแต่
ครับ
สภาพน้ำเลยครับว่าน้ำมันลึกหรือว่ามันตื้นขนาดไหนถ้า เกิดว่าน้ำมันลึกมากเราก็ต้องปล่อยให้มันจม
ครับ
ช่วงจิกเราก็จะ
อ๋อ
ขึ้นสูงนิดนึงครับแต่ว่าช่วงน้ำตื้นอ่ะเราก็กระตุกไปคันเบาๆก็พอแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนด้วยครับ
ครับ อืม
ก็มันไม่มีอะไรตายตัว
ครับ
ครับ น้ำออกก่อน
ต้องบีบน้ำออก
โอ้ยตัวยังไงเลย
ใช่ มันจะได้ไม่ต้องเลอะเหยื่อ
ครับ
ไม่ติด
นี่ครับได้แล้วครับ หมึกแสมสารนะครับกับเหยื่อออโรรา
ครับ
หมึกศอกเลย
ครับเดี๋ยวเราลองดูตัวต่อไปนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่
โอเคครับพี่ครับ
เก่าแท้บิดกิวนะครับเก่าแท้
อันนี้ก็โดนครับอันนี้ก็โดน
โอ้เกี่ยว
ทางนู้นโดน
โอเค
โอ้ย เต็มมึก โอ้ย
อย่างอันนี้แค่น้ำ
ทับสอง โอ้ย
ยกให้หัวลอยไว้ดิอย่าให้หัวแช่
มันยิงปืนแล้วเนี่ย
เต็มตัวเลยครับ
อ๋อนี่เกี่ยวหนวดมาแล้วเนี่ย
โอเคครับขึ้นมาเลย
คือลักษณะการติดของเหยื่อนี่พี่ลักษณะการเกี่ยวของเหยื่อเนี่ยอาจจะ เกี่ยวตัวเกี่ยวหนวดหรือเปล่าฮะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหนวดครับส่วนใหญ่จะให้หนวด
อ่า
โอ้ดำมืดหมดเลย มาตบเก็บน้ำ
อ๋ออันนี้ไซส์น่ารักเลย ขาวจั๊วะ โอเคพี่โชว์หน่อย
โอเค
โอเคครับ โอเคพี่
ก๊อปแป๊บหนึ่งนะ ก๊อปแป๊บหนึ่ง
รู้สึกไงพี่ มันกินแบบไหนแบบ
มันจะดึงครับเราใช้การเจิกขึ้นเจิกขึ้นหรือใช้ดึงตรงก็ได้เวลาหมึกจับจะหมึกจะจับปุ๊บแล้วดึงสวนมือเรา
อ่า ครับ
ให้ตั้งคันเฉยๆครับแล้วก็หมุนเข้ามา
อ๋อครับ
ห้ามวัดเพราะถ้าเกิดวัดปุ๊บบางทีหนวดหมึกมันค่อนข้างจะบอบบางครับอาจจะขาดได้
ครับ โอเคครับ ไซส์สวยนะ
อีกแล้ว
แม่กินคนเดียวเลย โอ้โหสวยครับไซส์นี้
นี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ของยูเรกานะครับมาฝากคุณนาปามด้วยนะครับ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวรอดูติดตามผลงานยูเรกาดูครับ
ครับ โอเค
ลองครับ
เป็นเหมาะที่กับใช้กับเหยื่อเป็นเหยื่อน้ำลึกอะครับ
ขอบคุณมากนะครับ เป็นปลาเก๋าน้ำตื้นสักประมาณไม่เกิน5 เมตร
ครับ
น่าจะเหมาะครับ ป๊อก
โอเค
ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับแจมๆเลย
โอเค หมายตรงนี้นี่ต้องทิ้งเหยื่อให้ถึง
ถึงหน้าดินครับตรงนี้ต้องให้ถึงพื้นล่างเลยครับเคาะแนวหิน
หน้าดินเลยฮะ อ๋อ
จะเป็นการเรียกความสนใจของปลาได้ดีกว่า
คือลักษณะของเหยื่อจะมีทุ่นไอ้มีตะกั่วมี
ใช่ครับ
ทิ้งตัวหน่อย
ทิ้งตัวลงไปให้ถึงพื้นเลย
ครับ
เพื่อเรียกเคาะพูดง่ายๆคืองัดออกมาจากรังเลยครับ
แล้วก็ ครับ
เรียกออกมาจากรังเลย
แล้วลักษณะการเจอก็เหมือนกับ
เหมือนกับเหยื่อปลอมปกติทั่วไปครับ
อ๋อ อย่างเมื่อกี้นี่คือจังหวะกินปุ๊บคือเขาสวนมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับจะดึงสวนเข้ามาเลย
ครับ หมายนี้เคยได้ใหญ่สุดเท่าไหร่
หมายนี้เคยได้เก่าแท้3 โลครับแล้วก็กุศลาด2
3 กิโล
โลกว่า
อ๋อครับ คือลักษณะนี้เราอ่อย
อ่อยเรียกลูกปลาครับฝูงปลา
อ๋อเหยื่ออ่อยที่เป็นเหยื่ออะไรฮะ
เป็นปลาเก๋ยครับ
ปลาเก๋ย ปลากระตักเหรอฮะ
ใช่ครับปลากระตักปลาเก๋ย
ใช่ไหม เป็นผู้เหรอครับลักษณะมันจะเป็นฝังขอ
ใช่ครับเป็นผู้เป็นขน
อ๋อ ลักษณะนี้ปลาตกปลาเล็กเหรอครับ
ใช่ครับ
จะเป็นปลาประเภทไหนพี่
พวกอลิซีพวกหางเหลืองหางเหลือง
หางเหลือง
กินหมดครับ
จำเป็นต้องเกี่ยวเหยื่อไหมไม่ต้อง
ในบางครั้งก็จำเป็น
เสียบไปที่ โอเคครับเอาเลยครับ
ได้เข้าหมายที่ไม่ได้นะก็
อืม
ยอดเลยหมายนั้นนะ
ไม่ต้องกอสายนะครับ
ต้อง